สวัสดีครับแต่ที่เกมนี้วันนี้นะครับวันนี้จะมาผมไปในเงาอีกแล้วนะวันนี้เราก็จะมา จะเชียร์อะไรนะไม่รู้นะครับซุยซุยซุยนี่ครับเราก็จะมาเล่นมดจัดอมรำนะครับที่จะ ฟาร์มแรงกันนะครับวันนี้จะไม่ค่อยจะมาแรงกันคุยกับเพื่อนครับโอ้ยเยอะ วันนี้มันยังยัง ฮะ เอามันยัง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  วันนี้เราก็จะมาสกิวิดีโดโด ล้อเล่นนะครับวันนี้เราจะมาเล่นบทจัดอันดับนะครับ โทรศัพท์เกือบตกที่เฮ้ย เจอกันในเกมนะครับ
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้โห วันนี้เราก็จะมาสุ่มพันซีกันนะคะ อันดับแรกถ้าเสียงของคุณทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ยินนะครับ วันนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับไม่เชื่อนะครับตรงนี้ครับห้าร้อยเมตรครับไม่เกินครับ เกินเลยนะ ลงมาอย่างเท่มีสไตล์ลืมอัพโหลดลืมอัพ ลืมโหลด skin มา อืม เดี๋ยวนะ การยิงหัวเลยเหรอ ยิงหัวแม่นๆตึงๆสังหา นวมชบายิงหัว ถ้าคนชื่อชบามันมันยิงบ่อยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้บอดแน่ๆเลย โอ้ยเฮีย อันดับแรกเราจะต้องไปเก็บปืนก่อนนะครับ ก๊อปใครชื่อก๊อปวะ เตะปากร่วงอ่ะ นี่เราใช้เราไม่จะไปเจอนะครับ จนก่อนได้ปูนเขาไม่เจอ เมื่อก่อนนะ อันนี้ปืนเขาเอาไปยิงคนใช่ไหมอันนี้ปืนยิงเป็ดไม่รู้อยู่ไหนนะครับไม่เห็นเว้ย แวบๆนี่ใช่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ้ยโบโค skill ชี่อะไรวะเนี่ย เปิดมาจัดไปสอง มีเสดิร์ดระวังตัวด้วย ไม่ได้หมายถึงชื่อคนอื่นนะที่หมายถึง ปืนนี่ไม่ค่อยเล่นเก่ง อ่ะปืนนี่ผมถนัดนะ ไอ้โซเนียเมื่อกี้อยู่ไหน ไอ้
Triple kill.
มาหามึงเอ้ย เกือบบอลอด โอ้ โอ้ว่ะโอ้โอ้เวเวเว no way โดไม่มีทางนี้ที่มันเดี๋ยวนะ กูนี่ก็ดีอยู่ยิงไกล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จี เอ็ม เพิ่มเอาปืนมาให้ ปืนเมื่อกี้ก็อันปืนเดียวละ เจอแล้วเจอแล้วบอกแล้วเนี่ย ใครเซฟจุดให้มันเนี่ยจะตบมือให้เลยจะไม่ยิงนะ ไอโซเนียเมื่อกี้อยู่ไหน ไอ้นี่มันนี่มันอะไรอะไรใครวะ ว่าบอดชัดๆเลยอะ
Quadra kill.
ยิงแบบอย่างไกลอะ หน้ามึงอยู่ไหน ปิ้ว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  ไอบอนี่มันไอบอ ถ้ามันยิงเจ็บก็ค่อยใช้ มีระเบิดซะด้วย โอ้ โอ้อยู่ใกล้ๆ ที่เดียวคือ มันเปลืองไอ้บอ ไอ้สัส โอ้แรงเพิ่มขึ้นหน่อยดีอยู่ อ้าวยี่สิบแต้ม อีกหกวันหนึ่งชั่วโมง ไอ้เดี๋ยว ปืนถาวร อันนี้จะไม่ถาวรอันนี้ก็ไม่ถาวร แต่ปืนนี้น่าจะถาวรนะเท่ด้วย อันนี้ปืนโบโค ตั้งในล็อบบี้ Let's go ปิ้วปิ้วเอาไปเลยปิ้วปิ้วปิ้ว เสียง เสียงมันกำลังใส่มาเออวีว่าใครใจออกไป มีคนตายแหละเฮ้ย skill อะไรวะเนี่ยไอ้น้า skill ได้พี่เคยเห็นมาก่อนแล้วนะ skill โมโคเอนิมอลแน่ๆ อืม ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ ปิ้ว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  ปิ้ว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 ลืมไปว่ามีปืนดีวะมีปืนไม่เฉยเฮ้ย ผมจะตีสเปรียปิ้ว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 
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้เมื่อวานวันนี้เจอของดีของเด็ด ไปลงเลยซิลเวอร์ลูลูโซลูโทนี่มากเลยไม่เจอเท่าไหร่ ยังเดิมเลยนะครับนะจะมึงลงตรงนี้ด้วย
I've been tricked before.
ลงอย่างเท่เออ ลงฟ้าลงฟ้าอยู่ไม่ไม่ตาใกล้เลยเฮ้ย เฮ้ย เลยไปแล้วเลยไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้อยู่ในอะไรนะ เมืองใหม่ของจัสตินบีเบอร์อ่ะ อ้ามีตัวใหญ่ๆตัวตุ่นใหญ่ๆเนี่ยใช่เลย ปืนว่ามันเคยเคยเล่นมาแล้วก็จะมีปืนไปให้อันนั้นแรกจะต้องได้ปืนปืนไป ฮะ มันควรได้ปืนแบบปืนยิงระเบิดอะ มันรู้ว่าเสื้อไม่ได้อะ แค่ปืนยิงระเบิดมันช่วยอะไรได้ อะเปลี่ยนปืนก่อนแล้วเราก็จะ มันมีคนแอบอยู่ริมเสาตรงเนี้ย ถ้าผมลงไปจะเกิดอะไรขึ้นวงแตกเหรอ ว้าย เฮ้ย
I hope this battle is as real as it feels.
เฮ้ย ดีนะที่มีชุดอัตโนมัติไว้อยู่ จะกลับไปแก้แค้นล่ะ ใครดูวะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครดู นมหวาน อันดับแรกคือ เฮ้ย airdrop ใครใครทิ้ง airdrop สายคนรู้ต้องรู้แหละ airdrop เนี่ย สิ่งที่จำเป็น นี่เรามาแอบตรงนี้ได้โอ้โหโคตรดีเลย อัพขั้นไปเรื่อย ออกออกก่อนออกก่อนแล้วก็เข้ามา ไม่รับของ ฮะของกากาก นี่โดนเพิ่มไอ้บอแบบ เฮ้ย
Double kill.
มึงคิดจะยิงกูเหรอ เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ไม่เอา shotgun ไม่เอา shotgun มี skill อะไรก็ไม่รู้นะ ทองช่วง อันนี้ก็ระเบิดปืนระเบิดเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอดแล้วกูจะไม่รอดแล้ว ที่แรงขึ้นสองเอง เอา เอ็กพีก็ไปเท่าไหร่ จะเพียเท่านี้